สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ EP นี้ก็จะคุยเกี่ยวข้องกับว่าทำไมนักวิเคราะห์ ความขัดแย้งในยูเครนนั้น กลายเป็นนัก คาดเดาและนักโฆษณาชวนเชื่อนะครับส่วนใหญ่ ถึงตอนนี้แล้ว การต่อสู้กันระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกในยูเครนนั้น ได้กินเวลา มากว่า2 ปีแล้วนะครับ รัสเซียก็ยัง ต่อสู้เพียงลำพังนะครับ และก็อาศัยทรัพยากรของตนเองเป็นหลัก โดยกระทรวงกลาโหมนั้นก็ยังทำงาน3กะอยู่ของการผลิตยุทธปัจจัยนะครับ ซึ่งเศรษฐกิจของรัสเซียนั้นถึงตอนนี้แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะบอกว่า ก้าวสู่โหมด เศรษฐกิจ การทหารนะครับหรือว่าเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมการทหาร เพราะเนื่องจากว่าเมื่อดู รายจ่าย ทางการทหาร ของประเทศเทียบกับผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ GDP ต่อปีนั้น เห็นได้ว่าในปี 2022 ปี 2023 นั้น ก็ยังถือว่า ยังอยู่ ประมาณ 1.5% ของ GDP นะครับก็ยังถือว่าต่ำอยู่ เมื่อเทียบเคียงกับ ภัยคุกคามของชาติตะวันตกนะครับ ที่เกิดขึ้นดังนั้นรัสเซียก็สามารถที่จะ ขยาย รายจ่ายทางด้านการทหารได้อีกนะครับ แต่ว่า ในทางตรงข้ามของยูเครนนั้นถึงตอนนี้แล้ว เราก็เห็นว่ายูเครนนั้นไม่มีเงินและก็ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมการทหารที่เป็นของตัวเองเพราะเนื่องจากว่ารัสเซียนั้นได้ทำลาย แล้วก็สิ่งที่ยูเครนมีอยู่ตอนนี้ก็คือประชากรนะครับ พลเรือนและก็ทหาร ซึ่ง ประธานาธิบดีของยูเครนนั้นก็อยู่ในฐานะที่เป็นแคชเชียร์นะครับใน การแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงิน ยูโรและดอลลาร์นะครับ เพื่อที่จะให้ ประชากรกลุ่มดังกล่าวนั้นที่เป็นพลเรือนนั้น กลายเป็นทหารในทุ่นระเบิดและสนามเพลาะนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เงินที่ยูโรจะ EU ให้ความช่วยเหลือนั้นจำนวน 50,000 ล้านยูโรนั้น ซึ่งเป็นเงินที่จะใช้ในอีก4 ปีข้างหน้านะครับโดย จำนวนเงินดังกล่าวนั้นก็จะมั่นใจว่า อยู่การจัดหาเงินทุนนั้นก็จะมีความมั่นคงนะครับและเป็นระยะยาวแก่ยูเครน เพียงแต่ว่า เงินจำนวน 33,000 ล้านยูโรนั้นก็จะเป็นเงินกู้ยืมนะครับส่วน 17,000 ล้านก็จะเป็น ให้เปล่านะครับโดย ปัญหาก็คือว่า ถึงตอนนี้แล้วถ้าเราดูจำนวนเงินที่ ยูเครนจะได้ จัดสรรไปใน4 ปีเนี่ย จากตัวเลขของอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมยูเครนอเล็กเซ่เรสนิกอฟนะครับเขาก็เคยทำบัญชีออกมาว่าการจ่ายเงินเดือนทหารแล้วก็ป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจล่มสลายแล้วก็นำไปใช้ในการต่อสู้แต่ละวันนั้น ต้องใช้เงินจำนวนประมาณ100 ล้านดอลลาร์ต่อวันนะครับถ้าเราเทียบดูแล้วก็จะเห็นว่าเดือนหนึ่งก็จะใช้ประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ 36,000 นะครับ ดังนั้นเงินยูโรนั้นนะถ้าเรามาดูก็อาจจะใช้ได้ประมาณ1 ปี 6 เดือนนะครับที่เหลืออยู่นะครับ ในจำนวนตัวเลขดังกล่าวนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า เงิน ทรัพยากรของ ยูเครนนั้นนะส่วนหนึ่งนั้นก็ถูกรัสเซียยึดครองแล้วก็จำนวน แรงงานที่อยู่ใน ภาคการเกษตรไอ้พวกนี้ก็อาจจะมีปัญหา ในการ สนับสนุนทางด้านวัตถุดิบแล้วก็ทรัพยากรราคาถูกแก่ยุโรปนะครับ เพราะเนื่องจากว่า จำนวนแรงงานนั้นขาดแคลนแล้วก็ผู้คนก็หนีออกนอกประเทศกันนะครับฉะนั้น ก็อาจจะเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้ได้เวลานั้นมีการ ไม่แน่นอนนะครับ นอกจากนั้น อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่า ทางยูเครนนั้น อาวุธยุทโธปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนนั้นเนี่ยถ้าเราดู จาก คำสัมภาษณ์ของเจมส์เดวิดแวนส์เนี่ยวุฒิสมาชิกของสหรัฐเนี่ยเขาก็ ยืนยันว่า อาวุธยุทโธปกรณ์นั้นนะที่เคยทำสะสมมา10 กว่าปีนั้นนะ ก็ได้ส่งมอบให้กับยูเครนนะครับ แล้วก็ถึงตอนนี้แล้ว อาวุธก็หมดสต็อกนะครับไม่ได้มีเหลืออยู่ที่จะช่วยยูเครนนะครับแล้วก็ ทำให้เกิดความขัดแย้งการเมืองขึ้นมาภายในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ดังนั้นเนี่ย การขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่ นั่นน่ะก็จะอาจจะแก้ปัญหาได้ด้วยการช่วยเหลือของเกาหลีใต้หรือแอฟริกาใต้แต่ว่าต้องมีการลงทุนขึ้นนะครับก็ยังไม่มีความชัดเจนอยู่ระหว่างมาครงกับโอลาฟโชลนะครับในการแก้ปัญหานี้ในการแก้ปัญหากระสุนปืนใหญ่นะครับเพราะเนื่องจากว่าทางเยอรมันนั้น ยูเครนนั้นต้องการ กระสุนปืนใหญ่จำนวน 350,000 นัดต่อเดือนนะครับแต่ว่า ในสต็อกสำรองที่ แจ้งมานั้นนะตามมาตรฐานของนาโต้นั้นมีอยู่แค่ 20,000 นัดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในโกดังดังนั้นเนี่ยถ้าจะต้องการ การเพิ่มสต็อกนั้นอาจจะต้องใช้เวลาถึง8 ปีนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ยากลำบากเพราะเนื่องจากว่ายุโรปนั้น แม้ว่าจะมีทรัพยากรของตนเองนะครับแต่ว่า ความศักยภาพทางด้านการทหารอุตสาหกรรมการทหาร แล้วก็ การเชื่อมโยงของอุตสาหกรรมดังกล่าวนั้นที่ต้องอาศัย อุตสาหกรรมโลหะ ถลุงเหล็กซึ่งอยู่ในมือของรัสเซียส่วนใหญ่นั่นนะ แล้วก็ กำลังสำรอง ของแรงงานนั้นนะในการจัดการเปลี่ยนจากอุตสาหกรรมพลเรือนเป็นอุตสาหกรรมการทหารนั้นนะ ยุโรปนั้นหลังสงครามเย็นนั้นนะก็ได้ลด จำนวนลงนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากในการฟื้นฟูนะครับ แม้ว่าทางตัวเลขนั้นทางเซเลนสกี้นั้นพยายามพูดให้ ประชาชนแล้วก็ สำนักข่าวต่างประเทศนั้นเข้าใจว่ายูเครนนั้นเสียชีวิตไปกว่า 335,000 คนนะครับในครบรอบ2 ปีนะครับแต่ว่าตัวดังกล่าวนั้น อาจจะพูด เป็นข้อมูลที่ไม่ชัดเจนไม่เป็นจริงนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวเลขที่ ในภาคสนามที่มีการเก็บข้อมูลกันนะครับ คือวันหนึ่งฐานยูเครนก็จะเสียชีวิตประมาณ 400-500 คนนะครับถ้ารบมา2 ปีนั้นนะก็คำนวณแล้วก็น่าจะ อย่างน้อยต้อง 200,000 คนขึ้นไปนะครับ ที่เสียชีวิตนะครับ ซึ่ง การจะระดมการเกณฑ์ทหารขึ้นมาอีก 500,000 คนนั้นนะ จากจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่ในยูเครนตอนนี้ 20 ล้านคนนั้นนะ ที่เป็น ชายวัยฉกรรจ์นั้นนะก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับแล้วก็ ชาวยูเครน ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยทหารที่มีอยู่นะประมาณ 1.2 ล้านคนก็ไม่ได้อยู่ในสภาพ ที่มีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามที่จะหลบหนี ออกนอกประเทศนะครับผ่านชายแดนของโปแลนด์ของรูเมเนียนะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งนี้ก็ทำให้เห็นได้ว่า เซเลนสกี้นั้นพยายามพูดถึงว่า มีการเสียชีวิตทหารที่ต่ำแล้วก็ยูเครนพ่ายแพ้ล่าสุดในที่เมืองอดิฟกานั้นเนื่องจากว่า ยูเครนนั้นขาดกระสุนปืนใหญ่ยุทธปัจจัยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ข้อมูลในภาคสนามนั้น เหมือนอดิฟกานั้น ทางรัสเซียนั้นแม้ว่าจะครอบครองพื้นที่ได้ 20% ก็ไม่ได้เป็นตัวที่บ่งบอกว่ารัสเซียนั้นมีความอ่อนแอหรือว่าเข้มแข็งนะครับ แต่มันบ่งบอกได้ว่าการต่อสู้นั้น ยืดเยื้อระยะยาวนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือการ สงวนกำลังทหารไว้ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็รอให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นขาดแคลนยุทธปัจจัยดังนั้นจะเห็นได้ว่าในเมืองอเดฟกานั้น ในช่วงก่อนที่มีการปลดปล่อย รัสเซียได้ใช้เครื่องบินโจมตีวันละกว่า 400 เที่ยวนะครับซึ่งถือว่า เป็นสถานการณ์ที่ยูเครนไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะครับก็ทำให้ เมื่อเกิดการขาดแคลนยุทธปัจจัยนะครับ แล้วรัสเซียโจมตีด้วยเครื่องบินวันละ400 กว่าเที่ยวเนี่ยก็ทำให้ สามารถยึดเมืองดังกล่าวได้นะครับฉะนั้น ประเด็นตรงนี้ก็เป็นประเด็น ตรงที่ว่าการ ความยืดเยื้อของ การต่อสู้นั้นนะ อยู่ตรงที่ว่าฝ่ายไหนนั้นจะมีทรัพยากรที่อยู่ในสต็อกของตัวเองได้มากกว่าแล้วประกันสิ่งของตัวเองได้ดีกว่านะครับ เป็นตัวให้คำตอบนะครับ ฉะนั้น ไม่น่าที่เป็นเรื่องแปลกใจที่ประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศสนั้นต้องการที่จะต่อสู้กับรัสเซียนะครับในสนามยูเครนนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ เป็นความไร้เดียงสานะครับน่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะยูเครนนั้นไม่ได้อยู่ในสภาพที่ จะต่อสู้ได้นะครับ แต่ว่าทางรัสเซียนั้นก็ไม่ได้พูดเกินความจริงนะครับ ในเรื่องของการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์นะครับเพราะว่า หลายๆครั้งนั้น ที่แอดมินติดตาม ปูตินก็มักจะทำตามที่ตัวเองพูดไว้นะครับอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ ปูตินนั้นมีความจำเป็นที่ต้องไปหาเสียง ในการเลือกตั้งนะครับเพราะเนื่องจากว่าเขามีสัญญาระยะยาวนะครับในอุตสาหกรรม ด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมพลเรือนนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมการทหารนะครับซึ่ง การทำการผลิตสินค้าระยะยาว6 ปีล่วงหน้าเนี่ยก็เป็นการประกันให้กับแรงงาน ของรัสเซียส่วนใหญ่นะครับดังนั้น ก็เป็นฐานคะแนนเสียงของปูตินโดยตรงนะครับดังนั้น เขาไม่จำเป็นที่ต้องไปโฆษณาชวนเชื่อหรือว่าไปสร้างขวัญกำลังใจอย่างที่นักวิเคราะห์หลายฝ่าย พูดกันนะครับ ดังนั้นถึงตอนนี้แล้วถ้าเราดูระยะเวลาก็จะเห็นว่า ถ้านับจากทรัพยากรและก็จำนวน ฐานอะไรต่างๆที่มีอยู่นั้นนะยูเครนก็จะมีการต่อสู้กันอีกคิดว่า น่าจะไม่เกิน1 ปี 5 เดือนนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าสิ่งที่แอดมินพูดนะเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทรัพยากร หรือว่า ปัญหาอื่นตามมานะครับคือหมายถึงว่าถ้าเราดูทรัพยากรที่มีอยู่นะเพราะการต่อสู้นั้นมันต้องใช้ทรัพยากร ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันมีอยู่นั้นน่าถ้าดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเกิน1 ปี 5 เดือนนะครับหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถที่เขียนมาข้างล่างใต้คลิปนี้ได้ถ้าชอบช่วยแชร์และกดไลค์ขอบคุณครับ
Tonight, we will fly above the